สูบน้ำเพื่อการเกษตรเป็นระบบแรงดันนะครับ เป็นระบบแรงดันน้ำหยด
พลังงานที่ได้ก็
อ่าเป็นพลังงาน แสงอาทิตย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับครับเป็นแผ่นสองร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ ก็ขนาดตัวนี้ก็จำนวนสิบแผ่น ก็ ขับอยู่ขนาดสามแรงม้าครับ ดูดสามนิ้วออกสามนิ้วครับดูด speed สูงสุดเลยเต็มที่เลยครับ วันหนึ่งถ้าถ้าขนาดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ทำงานเต็มที่ตามอของระบบโซลาร์เซลล์เลยคำนวณได้ห้าชั่วโมงครับ ค่าใช้จ่ายก็เริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งปริมาณน้ำนะครับ เรื่องน้ำเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ความพอใจและความสะใจของลูกค้ามากกว่าครับติดตั้งให้ได้ หมื่นหนึ่งหมื่นห้าพันลิตรนะครับ ต่อชั่วโมงนะครับ
ทำพืชไร่ทั้งหมดประมาณสองร้อยกว่าไร่ ผมในใจของผมคิดว่าการใช้พลังงานแสงอาทิตย์คือมันจะประหยัดต้นทุนระยะยาวครับ